สวัสดีเพื่อนๆชาว PokeSaga นะครับ พบกับพยากรณ์วันที่ 2 เดือน 6 กันแล้วฮะ ก็มาดูดีกว่านะครับว่าสภาพอากาศจะมีอะไรบ้าง เข้าไปที่อากาศนะครับ ก็จะมีถุงทรายตอนช่วง 8 โมง 22 21 นาทีนะครับ ถึง 10 โมง 21 นาทีนะครับ แล้วก็หิมะตกหนักมากตอน 22 นาฬิกา 2 นาทีถึง 23 นาฬิกา 2 นาทีนะครับ ก็ถุงทราย 2 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็หิมะตกหนักมาก 1 ชั่วโมง เราไปดูดีกว่านะครับว่ามีตัวอะไรออกมาบ้างนะฮะ สำหรับถุงทรายก็ตามนี้นะฮะ ก็จะมีมินิริว เมตาการอสนะครับ ส่วนเขตระดับต่ำก็จะมีมินิริวเหมือนกันนะฮะ ส่วนหิมะตกหนักมากนะครับ ก็จะมี นกผีฟรีเซอร์นะครับ อย่าลืมไปจับกันด้วยนะฮะ ส่วนเขตระดับต่ำก็จะมีไฟเยอร์นะฮะ โอเค ตามนี้นะครับ เราไปดูกิจกรรมประจำวันดีกว่าด้วยนะฮะ ว่าจะมีอะไรบ้าง กิจกรรมสำหรับเซิร์ฟเวอร์ 1 ถึง 190 นะฮะ ก็จะมีสะสมเติมเงิน สะสมเติมเงิน ได้ตัวสวอมเปอร์ด้วยนะฮะ เรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เป็นธาตุน้ำ ดินนะครับ จะแพ้ธาตุพืชคูณ 4 แต่ก็โหดอยู่นะฮะ แต่จะเล่นหรือเปล่าไม่รู้ ไม่แน่ใจนะครับ แล้วแต่คนจะใช้กันแล้วกันนะฮะ โอเค แล้วก็จะมีกิจกรรมใช้เพชรรับรางวัลนะฮะ ลาติออส ลาติอัสมาให้เปิดนะครับ มีทาปุเลเล่ด้วยนะฮะ ถุงของขวัญราคาพิเศษ อันดับการเติมเงิน กิจกรรมเขย่าเขย่า แล้วก็ล็อกอินรับรางวัลนะครับ พลิกรับรางวัล เราไปดูดีกว่านะครับว่าทาปุเลเล่เป็นตัวไหน มันต้องเป็นแฟรี่สีชมพูนี่นะครับ ก็เรียกได้ว่าโหดมากๆนะฮะสำหรับตัวนี้ ก็คู่ได้หลายทีมนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเอาตัวพลังจิต หรือทีมทำทีมพลังจิตอยู่แล้วนะฮะ ก็ต้องหามาไว้ในครอบครองนะครับ ส่วนในบุ๊กก็ยังไม่มีนะฮะ เอาไปดูในเกมกันก่อนดีกว่านะครับว่า มี เข้าบุ๊กมาหรือยังนะครับ แต่ผมว่าน่าจะเอาเข้ามาตอน วันเปิดเลยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับพยากรณ์อากาศประจำวันแล้วก็กิจกรรมประจำวันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า See you again นะครับ
言葉になる直前に変換ミスの連続でため息と一緒に飲み込んだらほろ苦い。